สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แหกตาดู วันนี้ใครกลับมาแล้ว เพื่อนเรากลับมาแล้ว โอเค วันนี้เราก็จะมา reaction หนังผีเหมือนเดิม นั่นก็คือเรื่อง
เรื่อง
Bed
ฟิลโล
Fellow
Bedfellows
โอเค
2 นาทีครึ่ง
โอเค ก็ไปดูกันว่าน่ากลัวแค่ไหน
ไปดูกันเลย
แหกตาดูเลยจ้า กูนั่งดีๆนะ เฮ้ยเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ ติดกล้องไว้อ่ะ
อืม
เฮ้ ย
Danny, can you hand me my phone?
เซ็กซี่นะเมื่อกี้
Danny, I swear to God. Hello?
ไม่ใช่ผัวมันแน่เลยอะ
มึงโทรศัพท์เก่ามาก
โมโตโรล่าโมโตโรล่า
อ้าว
อ้าว นั่นไงที่กูบอกเมื่อกี้อะแล้วใคร ไม่ใช่ผัวมัน
อีเหี้ย มึง
กูว่าแล้วมันต้องพุ่งมาแน่เลย เพราะว่ามันจะทำให้เรายิ่งตกใจไงถ้ามันพุ่งเข้ามากูคิดไว้แล้วว่ามันต้องพุ่งแน่เลย
โอ้ย เหมือนวิญญาณกูหลุดออกจากร่าง
อีกแล้ว
ให้คะแนนกันดีกว่า
ไอ้เหี้ยโคตร
มา
เอ้ยมันเป็นไอ้นี่ด้วย Award winning ก็คือชนะเลิศหนังสยองขวัญ
อืม
อืม
ใช่ปะ
โอ้โห
เฮ้ย
หน้าเหมือนโจ๊กเกอร์อะ
มึงพูดเลยกูไม่รู้จะพูดอะไร
เราให้
อ่า
8.5คะแนน
ให้8
กูให้
สติค่ะสติ
<laughs> เพื่อนจิตหลุดไปแล้ว
กูให้ 9กูให้9เลยเพราะว่าแม่งแบบ
มันสั้นแต่ว่ามันก็แบบน่ากลัวเออเราก็ตกใจกันอะ
เขาเรียกอะไรนะ
สองช็อตวะ
มันจำ
จัมสแก ร์
เออ
jump scare แบบ
มันตกใจไปแล้วทีนึงแล้วก็บุ๊บอีกรอบ
ใช่
คือกูไม่มีคำพูดอะเหมือน <laughs> คือรอบแรกอะไม่เท่าไหร่เว้ยแล้วพอรอบหลังอะก็รู้ทั้งรู้ว่ามันจะต้องจำแน่ๆอะ
ก็เป็นผีอะเออ
แต่พอเหมือนแบบมึงก็แต่ว่าเหมือนมันเหนื่อยอะ <laughs> แล้วก็แบบ โอเค
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ล้มอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเหนื่อยอะก็โอเคถือว่าแบบเป็นหนังดีนะกูว่ามันดูเรียวดีอะตรงที่แบบเปิดมาก็คือเหมือนเป็นกล้องวงจรปิดเลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ ขอตินิดนึงเรื่องของแบบ ไม่ทำให้เราแบบว่า ลุ้นหน่อยหรออะไรเงี้ยเหมือนแบบก็เฉลยเลยว่าแบบผัวโทรมา
เห็นปะตั้งแต่แรกกูถามที่มันเรียกอะแล้วแบบนิ่งไปอะกูก็ถามว่าใช่
ใช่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 
ไม่ใช่ผัวมันแน่เลยเออแล้วก็ใช่จริงๆด้วยว่าไม่ใช่ผัวมัน
ใช่แล้วเรื่องแบบมุมกล้องกับมูดเป็นไง
ด้วยความที่มันแบบหนังเก่าแล้วอะเนาะมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีอะไรหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยไง
ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นสมัยนั้นอะอันเนี้ยมัน
ถือว่าทำได้ดีนะ
ใช่ใช่มันอันนี้ปี2014ก็หลายปีแล้วนะมึงถือว่า
โหคนดูต้อง2
<laughs>
ล้าน2 ล้านกว่า
ก็โอเคอะถือว่าโอเคเลยอะสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เรามีแฟนเพจ Facebook แล้วไปกดถูกใจกันด้วยนะจ๊ะช่องแหกตาดูนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
You know I'm gonna get.